เขาดำไห้ดำนาพี่น้องเนาะ ชื่อหยัง
อันนี้คืออะไร
สิบพันลูก
นี่ดิ
ใช่ สิบคือกัน
เอาไหมล้างมือก่อน
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
สิบคือกัน อ่าห้าพันอันนั้นลูก
ถ้าแม่ตัว แม่จะไปบอก ตัวไปใส่
ตัวนี้บ่
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่นี่
ไปดีเนาะ
อืมพอได้ขาย
เพียงนั่นน่ะ
มีมี
น้ำเพียงน่ะ
น้ำมี
อะไรนี่
สิบพัน นี่นี่นี่ไม่เท่ามีตัดอยู่พี่เลย
ตัด ผู้ผู้ ผู้
อืมไปนั่งกิน
นั่งกินโยมผู้ผู้ผู้ห่ม ว่ามันจะมาตากแดด แทงเอาเพียง
ขนม
ให้เงินนะลูก
ใส่ให้แล้วให้แล้ว
เออ ห่านหมดเลยเงินน่ะ
จ้าขอบใจ เบิดหาใหม่ยายเอ้ย
โย่ หาใหม่มันก็ตายแล้ว
ข้าวโพดบ่
หาใหม่
โอ้เจ้ากินแบบข่อยขึ้นอยู่ ตัวนี้มันมีแห้งกินแล้วข้าวโคบ
อืม
เอาใส่ถุงบ่
อืม
เจ้านายเพิ่นห่อยไว้บ่อยากค่ะ
แล้วมาแล้ว
แม่น ชอยังติ <laughs> แม่นยังอีแหละตำจกบ่
ยังได้
ยังได้จกมันอยู่กับจกแล้วหักทิ่มเลยพี่
จกกันทิ่มไหน
เอออย่าได้ติ ข้านซื้อใหม่ได้ติ
ยังมันหุ่ง
หมากคงหมากหาพัน
นี่เด้
ห่อหาพัน
ที่เขาชอบกัน
อืมกิน
เอาได้ไหม
เออ
เอายัง
ข้าวโขบบ่
ว่าได้
สิบ สาวสาวหา
หาเอาตายไปเงินนั่นโอ้ยค่อยเสียกค่อยลอกเอ้ย
<laughs> หาเอาแต่เงินติ
ตายแล้วแต่ตีหีแม่จำน้ำจำไหนอยู่นี่จี้แตกแค่น้ำอยู่นี่เด้อ
<laughs> ดำให้ดำหน้าติ
เออดำให้ดำนา
อืม แม่ตู้เพิ่น วันเท่าไรแม่เฒ่า
พันละแสน
วันละแสนต่างช่วยกันเนาะ
เออช่วยเอ้ยน้องแล้ว
แม่นแม่นแม่น บ่มีก็แล่นหากันได้
นี่เขียนอย่างเบาอุ่น
กะมีแต่ขนมขนมห่อสอกห่อสมไปซั่นละ ข้าวโคบอืม สาลี่ห่อกาบไข่หนึ่ง
สิเบิดแล้วเนาะ
ฮะ
สิเบิดแล้วอ่ะ
อืม
โอ้ยเครื่องแกง
เครื่องแกง
บ่มีผู้หาเครื่องแกงมาเฮ็ดเวียกว่าลูกก็มาฉีดยาง
เออ
ไข่ในช่องเท่าไหร่
ไข่กระซิบแม่ เอาถุงหนึ่งบ่
บ่ได้เฮ็ดนาบ่มาหาขายเครื่อง
เฮ็ดคือกัน
นี่ไปให้เข้าไปขายเองก่อน
อืม
ก็นี่เลย
ตัวนั้นก็สิบ
ขายแพงตายแท้
<laughs> ขายแห้งตายไปติ
อยากได้เงินหลายแม่ว่าน่ะแม่
<laughs>
อยากได้เงินหลายบ่ได้ขาย
อืม อืม มาซื้อเสื้อตาอึ่งแน่ติ
อืม มาช่วยช่วยตาอึ่งนะ
<laughs>
ตาอึ่งแล้วมาหาเงินนำคน